เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง NeFlipz กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็เราอยู่ในเกมอยู่ใน map Driving Empire กันอีกเหมือนเดิมแล้วนะครับ <laughs> map หลักเราอยู่แล้วนะครับผม Driving Empire นะฮะ โอเคครับผมแล้วก็วันนี้เราจะ <laughs> มารีวิวรถคันนี้นะครับผมนี่เป็น McLaren นะครับ 675 LT ทุยไม่ใช่ เราจะมารีวิวคันนี้นะครับผมนี่เป็น เจ้า Nissan Skyline นะครับผม เป็นเจ้า Nissan Skyline GTR R32 นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่า ตำนานนะฮะมาเราไปดูกันเลยดีกว่านะผมว่าคันนี้มัน มีอะไรบ้างที่แบบน่าสนใจอะไรอย่างนี้นะครับผม สิ่งแรกเลยนะครับที่ต้องดูเลยก็คือขับขวานะครับผมก็คือแบบ เป็นแบบฝั่งเอเชียฝั่งเอเชียคือขับขวาฝั่งบ้านเรานะนี่ แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าเปิดอะไรได้บ้างครับคันนี้ ฝาโปร่งหลังเปิดไม่ได้ โอเคแล้วฝาโปร่งหน้าอุ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยว ขอดูเครื่องเลยโอ้โหดูทุกคนเครื่องตัวนี้จะใช้เป็น RB26 นะครับผมงอ RB26 DETT นะครับผมนี่ชื่อเต็มของเครื่องมันนะครับ แล้วก็เป็นไฟโดนัทนะครับเอกลักษณ์ของ GTR Sky เอ้ยเอกลักษณ์ของ GTR แหละไอไฟโดนัทอ่ะไม่ต้อง Skyline หรอกเอกลักษณ์ของ GTR คือแบบไฟโดนัทอ่ะ มันมีตั้งแต่รุ่นแบบ GTR R30 อะไรอย่างนี้แล้วนะครับไฟโดนัทอ่ะ แล้วก็มาจนถึงรุ่นปัจจุบันเลยก็คือพวก GTR R35 R50 อะไรอย่างนี้นะก็ยังเป็นไฟโดนัทอยู่นะครับ โอเค แล้วก็รูปทรงโดยรวมนะครับก็จะเป็นรถแบบ เก่าๆครับแบบบางคนที่ไม่รู้จักก็คือเห็นวิ่งบนถนนอาจจะไม่มองเลยอะคันเนี้ย นะครับผมแต่ว่าราคาตอนนี้ก็ขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆครับผมแบบยิ่งกว่า Bitcoin ยิ่งกว่า Ethereum นะฮะ บอกเลยว่าโคตรสุดอันนี้ผมก็เคยเจอมาอยู่นะคันจริงอะแบบโอ้โห ผมตามถ่ายแบบโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งโอ้R32 R32 โอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้ เหนื่อยเลย
เจอครั้งแรกเจอแบบอยู่บนรถสไลด์นะฮะคันนี้ R32 สีเทา เทาๆดำๆครับแล้วก็ รอบที่2เจออยู่ที่ในซอยในซอยเขาขับผมนั่งวินอยู่แล้วเขาก็ขับสวนมาโอ้โหโคตร โคตรเท่ผมว่าผู้ชายเจอจะแบบจะโหดเอ้ย ผู้ชายเจอแบบ จะกรี๊ดอะผู้ชายเจอกรี๊ดนะครับแต่ผู้หญิงเจอก็ไม่รู้นะครับ <laughs> แต่ว่าผมเจอแล้วแบบโอ้โห ตายตรงนั้นได้เลย แล้วก็เบาะก็เป็นแบบทรงธรรมดานะ ออกไปทางเบาะแข็งนิดหน่อยนะครับผมก็ ค่อนข้างจะสวยงามนะครับนี่โดยรอบอันนี้เดิมๆนะครับผม เดี๋ยวไปดู top speed กันก่อนนะครับว่าเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยว ติด ติดติด What the fuck เฮ้ มาเรามาดู top speed กันนะผมว่าเป็นยังไงนะ R32 คันนี้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใน King JDM นะฮะ R32 ในเกมนี้ไม่ค่อยแรงนะ ไม่ค่อยแรง อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ตายยัง ตายยังเพื่อน โอ้โห นี่มา top speed ไม่ถึง 300 นะ อยู่แล้วล่ะ ก็ 257 นะครับ 257 ถึง 258 นะครับผม เดิมๆนะฮะ โอเคเดิมๆก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาแต่งเลยดีกว่านะครับผม เราไม่แข่งให้ดูแล้วฮะ <laughs> เพราะว่าทุกคนก็น่าจะซื้อมานี่แล้ว มันไม่แรงนะฮะคันนี้บอกไว้ก่อน เอ้ย ลืม เดี๋ยวให้ไปดูไอ้นี่ก่อน ราคาฮะ ให้ไปดูราคาก่อน ว่าเป็นไง รู้สึกจะ 30,000 กว่าเองนะ ก็คือเริ่มมาก็เกือบจะซื้อได้แล้วขายรถเริ่มต้นไป <laughs> แล้วก็มาซื้อคันนี้ <laughs> แบบเอาเท่เอาเท่ไม่ได้เอาแรงนะ โอเคนะครับ ผมนี่ก็ 34,598 นะครับ แล้วก็ top speed อยู่ที่ 257 ก็ที่เรา test เลยแหละ แล้วก็0ถึง100 5.2 วินาทีก็ช้าครับ handling 29% ก็ ค่อนข้างจะช้าพอสมควร นะครับ มาสเปคก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไป ดูตัวรถกันเลยดีกว่าครับผม แล้วเราก็มาแต่งกันเลยนะ ว่าเป็นยังไง มาครับ มาแต่งกันว่าคันนี้แต่งอะไรได้บ้างนะ เรามากันที่โลก่อนนะฮะ ดูว่าเป็นยังไง โอเค สวยงาม เฮ้ย แต่มันไอ้นี่นิดนึงวะ มันนิดนึงว่ะ เอา normal แล้วกันนะ normal normal เดี๋ยว normal เลยมันไม่มีผลอะไรอยู่แล้วมั้งอันนี้ แล้วก็ drag จัดไป drag ก็บวก top speed 12 บวกนิดหน่อยนะครับ ก็น่าจะไม่ถึง 300 อยู่ดีนะครับผม จากที่คำนวณมา แล้วก็ใส่เป็น supercharge อันนี้เสียงไอ้นี่น่ายังอยู่นะจิ้วๆอ่ะ ถ้าใส่ supercharge เสียงจิ้วๆอาจจะหายไปนะ ก็ใส่ไว้ดีกว่า มันเพื่อความโหดอะครับเสียง เราไม่เน้นแข่งอยู่แล้วใช่ปะคันเนี้ย แล้วก็ล้อรู้สึกมันจะไม่ฟรีนะ ผมก็ใส่เป็นสต็อกแล้วกัน แล้วก็เปลี่ยนเป็น all wheel drive นะครับ หรือว่าขับเคลื่อน4ล้อนะครับ แล้วก็จัดไปที่ Premium Boost กันเลยดีกว่านะฮะ โอเคมาที่เรื่องของสีนะครับ สีนี่สิ เราจะเอาเป็นสีอะไรดี ดูก่อนว่าสีอะไรมันเข้านะ สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงินแบบ Skyline ไหม สีน้ำเงินแบบ Skyline ดีกว่า เราดูก่อนว่า Skyline เขาเป็นโทนแบบไหนนะ คล้ายๆอย่างเงี้ย สีแบบ สีเหมือน R34 อ่ะ เอาเป็นอย่างนั้นดีกว่านะครับ สีนี้ก็สวยอยู่นะ พูดถึงอะ โอ้ยมันไอเนี่ยเดี๋ยวขอปรับเวลาแป๊บนึงนะ สีประมาณนี้ได้วะ เกือบเกือบแล้วเกือบเกือบแล้ว มืดนิดนึงแล้วก็ปรับมา นี่แล้วกันเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วนะผม ล้อก็ ผมว่าล้ออย่างเงี้ยสวยแล้วนะ แล้วก็จัดเป็นสีแบบ สีขาวๆสีขาวสีขาวน่าจะเข้าสุดนะครับเฮ้ยหรือว่าเราจะลองเปลี่ยนดู เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนดูบ้าง พรีวิว ไม่ได้ไม่ได้วะ อ๋อเฮ้ยอันนี้ก็ คืออยู่นะคืออยู่นะ อันนี้ ก็เหมือนจะได้นะครับ 6,200อันนี้ก็ เหมือนล้อแบบทรง BBS อะไรอย่างงี้ใช่ปะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่มันล้อแล้วแบบทรงนิดโม่อะ ดูนี้ดิ เฮ้ยนี้ก็ได้นะ หรือว่านี้ดีวะ อันนี้ทรงแลมโบนะไดมอนด์คัท แล้วก็อันนี้เป็น ผมว่านี้ดีกว่าผมว่านี้ดีกว่า 11,000นะครับจัดไป ตังค์ก็จะหมดโอ้โหไม่มีตังค์รีวิวรถแล้วครับจังหวะนี้ แล้วก็ body kit เหรอ ผมว่าโป่งผมไม่ใส่ดีกว่าวะ ผมยังไม่อินกับโป่งมันเท่าไหร่นะ ใส่แล้วมันดูแบบเทอะทะเกินไปนะ <laughs> อันนี้แบบส่วนตัวนะส่วนตัวนะครับ โอเคแต่เนี้ยใส่แล้วกัน แต่จริงมันน่าจะเป็นวิงของโป่งอะแต่ว่าผมขอไม่ใส่โป่งนะครับ มาที่คาลิเบอร์ แดง น้ำเงินก็เป็นเอเลสใช่ไหมแดงก็แบมโบ สีเหลืองนี่อะไรวะ สีเหลืองมีเบรกของอะไรบ้างวะ ลาโบกินี่อะ สีเขียว แดงแล้วนะ ตามสูตรตามสไตล์ครับผม โอเคเบาะโอ้โหเบาะต้องแดง หรือเหลืองดีวะ ดูกัน อะไรเข้ากันเบาะเงินเบาะแดงเนี่ยสุดละ <laughs> แรปก็ผ่านนะครับผ่าน แล้วก็ป้ายทะเบียนเป็นแน่นอน โอเค ปุ๊บ แล้วก็ police mode ไม่เอา <laughs> โอเคนี่เราแต่งเสร็จไปที่เรียบร้อยนะฮะ นี่ดูดิอันนี้คือตอนเปิดไฟนะครับผมนี่เป็นไฟโดนัทนะฮะโคตรสวย เฮ้ยเดี๋ยวทำไมทะเบียนมันไม่เปลี่ยนวะปึ๊บเฮ้ยมันบอกไม่ผ่านการกรองอะไรสักอย่างนะ The fuck เอาเป็น R32 นั่น GTR ขีดเอ้ย ขีด R32 งี้ได้ปะ ไม่ได้วะ R32 ได้ <laughs> เอางี้แล้วนะ เอาเป็นชื่อรถแล้วกัน ทำไมชื่อเราไม่ได้วะ แต่เฟิร์โอ้โห เศร้าเลยทีเดียวนี่ครับ โอเค นี่เรามา test top speed แบบแต่งแล้วไหมมา ลองหน่อยดีกว่า เดี๋ยวเราขอดูแบบไม่นี่ก่อนนะ กลางวันว่าเป็นไง เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเข้มอีกนิดก็ดีนะสีอะ เข้มอีกนิดนึง เข้มอีกนิดนึง แล้วก็ดูอย่างนี้ อย่างนี้แล้วกัน อย่างนี้แล้วกันนะ มา เรียบร้อย เมื่อกี้เท่าไหร่นะ 257ใช่ไหม ดูว่าแต่งแล้วจะเป็นเท่าไหร่ อุ้ย สะดุด สะดุด เป็น 289 288 288 นะฮะ มันต้องเอาเลขต่ำสุดนะครับผม ก็คือ 288 ประมาณนี้ ไม่ถึง 300 ดีนะครับผม แต่ว่าถ้าบูทไปก็ 327 328 ได้เลยนะครับผม ก็นี่ ไฟเบรก ไฟเบรกก็ วิโดนัทเต็มดวงเลย แบบเต็มดวงอะ ไฟเบรก ลองแข่งดูไหม drag ไหม drag ไหม drag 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 เดี๋ยว ต้องเรียกคนไม่ได้ มันมีคนปะวะ โอ้โห ไม่มีด้วย อุ้ย แต่ผมชอบเสียงนะ เดี๋ยวลองฟังเสียงสตาร์ทก่อน นะ มาลองดู โอเค ตามสไตล์เลยเสียงแบบ RB26 ดูเครื่องนี้แต่งไป มีอะไรเปลี่ยนป่ะ ไม่มีครับ เหมือนเดิมครับ <laughs> โอเค มา drag กันดีกว่านะครับผม โอเคครับผม เรามาแข่งกับ Dodge นะผม Dodge Challenger นะฮะ นี่ เราก็น่าจะแพ้นะครับผม ก็ซื้อมาก็ไม่น่าจะมาแข่งกันนะครับผม อันนี้แบบพูดตามตรงนะ มันไม่แรง แต่ว่ามันได้สวย ใครชอบก็คือชอบเลยนะผม แบบสาย JDM อะไรอย่างเงี้ย น่าจะชอบนะ ไป โต้ลม โต้ลม ดูว่าแข่งกับ Dodge ใครชนะ โอ้โห อย่าบอกแล้วเราจะชนะ Dodge อะ ฮัลโหล เฮ้ย 7.6 เฮ้ย 532 เฮ้ย นึกว่าจะแบบ8กว่าๆนะ นึกว่าจะ8กว่าๆชนะ Dodge อีก What the hell เอาติดเลย โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวแข่งอีกรอบแบบ รอเทสลาไปเลย นี่ <laughs> นอกเรื่องเลยครับ นอกเรื่องเลยฮะ เขาแข่งอีกว่าเขาจะแข่งอีกไหม เจอ Dodge หน่อยไหม เอ้ย เจอเทสลาหน่อยไหม มาแข่งให้ดูสักตาเทสลาเราต้องออกโรงนะฮะ เทสลา มา คันเดิมนะ Dodge คันเดิมนะครับผม มาเราจะชนะหรือไม่นะครับ ต้องชนะอยู่แล้วแหละ จังหวะเนี้ย เจอเทสลาเราสุดโกรงบอกเลย สุดโกรงไหมล่ะ นี่ไง 7.6.8 เป็นไงล่ะครับ เทสลาเขาสุดจริงๆ ในราคาแสนกว่าครับ <laughs> โอเค เรานอกเรื่องพอละ เรานอกเรื่องพอแล้ว เรากลับ dealership กันดีกว่านะครับผม แล้วก็ R32 ออกมานะ เพราะว่าเราจะปิดคลิปกันแล้วนะครับผม เอาหายอ๋อดีสีดำสีดำมันหาไม่เจอกลมกลืน <laughs> มันกลมกลืน โอเค นี่เป็นไงครับใครชอบคันนี้บ้างครับผมโอเค โอเคครับผมการรีวิว R32 ก็มีประมาณนี้ครับผมที่ผมรีวิวแข่งไม่เยอะก็มันแข่งไม่ได้จริงครับ มันแข่งแบบแข่งไปก็มันก็ช้าครับผมเลยไม่แข่งให้ดูนะ โอเคครับผมใครที่ชอบคันนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้คันนี้ด้วยนะผมแล้วก็กดไลค์ผมด้วยนะ โอเคแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกด Subscribe นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะผมเวลาลงคลิปใหม่ก็จะได้เห็นกันนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมว่าจะเป็นรถอะไรนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับแต่เครื่องสวยจริงนะบ๊ายบาย
27 heartbeat.